อันนี้จะเป็นพวกฟากไผ่ซางหม่นนะครับเนี่ย ฟากไม้ไผ่ซางหม่นชุมชนก็สับมาเนาะ สับมาแล้วก็เอามาส่งพี่ๆเขาที่ว่าปลูกไผ่แล้วอย่างเงี้ยไม่รู้ทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทำฟากง่ายสุดแล้วครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์เยอะเนาะถ้าเราเยอะๆเราก็ใช้เครื่องก็ได้ใช้มือก็ได้ใช้ขวานก็ได้ใช้มีดอิโต้สับก็ได้เนาะ เวลาเราตากเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วละเราก็จะเอาแบบขายแบบแผ่นสดนี้ก็ได้เนาะ แผ่นสดก็อันนี้แผ่นใหญ่อยู่เนี่ย แผ่นบางแผ่นก็40เซน30เซน25เซนฟากนี้มันจะมีอยู่หลายๆขนาดเนาะ ที่ทำอยู่ขนาดนี้ก็ประมาณสักแผ่นขนาดประมาณความกว้าง20เซนถึง24 25ถึง29 30ถึง35 35ถึง40อย่างเงี้ยแต่ว่าความยาวก็อยู่ที่ประมาณ3เมตรทั้งหมดเลยนะ พี่ๆคนไหนที่ว่าจะเอาไปใช้งานฟาก ใช้ในงานอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็ใช้งานได้อยู่หลายๆอย่างเนาะเป็นหนึ่งคือทำหลังคาก็ได้เนาะทำหลังคาทำผนังปูพื้นอย่างเงี้ยทำกระท่อมทำเถียงนาพวกเนี้ยก็จะได้ใช้ไผ่ตัวเนี้ยครับผมไผ่เป็นฟากทางการทำพื้นเนาะอันนี้ผมก็ทำพื้นทำผนังทำฝ้าเพดานทำรั้วอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับผมถ้าเราอยากให้มันทนทานเราก็แช่น้ำยาเนาะแช่พวกบอริกบอแลกเงี้ยหรือพี่บางคนก็จะเอาไปใช้ในงานของอันนี้ก็ได้เป็นพวกงาน ถ้าเป็นจำพวกงาน อะไรนะ เป็นจำพวกงานที่ว่าเราไม่ได้แช่อยู่ภายในอย่างเงี้ยเราจะพ่นเอาก็ได้นะ มันมีวิธีการพ่นกับวิธีการแช่ถ้าแช่แล้วเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองทองเนาะเป็นสีเหลืองทองจะสวยใช้งานได้นานครับอยู่ในร่มนี่ใช้ได้เป็นร้อยๆปีครับผมถ้าอยู่ในร่มเราแช่น้ำยาป้องกันมอดเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยเนาะอย่างกระบอกนี่ก็แช่นะพี่ๆเขาก็สั่งให้แช่ไม้ไผ่ถ้ามันเป็นถ้าเราตากแช่น้ำยาแล้วเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองทองอย่างนั้นนะครับผม กับการที่ว่าเราทำพวกงานไม้ไผ่เนาะงานไม้ไผ่เนี่ยเราสามารถแปลเป็นรูปไม้เส้น ไม้เส้นทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้ตั่งเตียงงานเครื่องเรือนงานโครงสร้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นโคนไผ่ซางหม่นนั่น อันนี้โคนมันเนาะที่ปลายส่วนกลางๆขึ้นไปผมก็เอามาสับเนาะเอามาสับเป็นพวกงานฟากเนี้ยทำงานฟากบ้างงานไม้เส้นบ้างก็ตัดมาเป็นท่อนเป็นลำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตีออกมาเป็นชุมชนตีนะครับพี่ๆเขาปลูกหลายๆไร่ก็ควรจะมีบ่อแช่เนาะ ซับเสร็จแล้วก็แช่ขึ้นเก็บไว้ได้เลยอย่างเงี้ย มันจะได้หรือว่าจะแช่น้ำเปล่าก็ได้นะ เป็นน้ำเปล่านี่พี่เขาแช่ไว้สัก3 เดือนแล้วเอาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเสร็จแล้วก็ตากแดดมอดก็ไม่กินแล้วนะ ถ้างานอยู่ในร่มเนี่ยเราจะแช่น้ำเปล่าก็ได้แช่บอแลกก็ได้เนาะหรือพ่นด้วยไอ้พวกเชลไดอะไรก็ได้ครับพ่นเคมีก็ได้เนาะ มันมีวิธีป้องกันมอดหลายอย่างบางที่ก็ต้มด้วยเกลือก็ได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าวิธีว่าเราทำการถนอมเนื้อไม้อย่างเงี้ยกับเนื้อของพวกงานฟากไม้ไผ่นะครับผม พี่ๆคนไหนอยากได้ก็มารับเอาได้นะสินค้าก็อยู่ที่ 140/1 เนาะหมู่ที่ 6 ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับ หรือว่าจะติดตามใน Facebook ก็ได้ในเพจก็ได้เพจก็เป็นเพจทำไม้ไผ่ครบวงจรนะครับผม YouTube ก็ติดตามในช่องนี้ได้นะครับผมขอบคุณครับ